เอ้ยคุณใช้ทีมเวทเหรอ
เออ
คุณใช้ทีมเวทเหรออ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างเดี๋ยวผมจะตบคนอื่นโทรให้ดู นี่ดูตัวอย่างนะ
อืม
มาถึงเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงบงบัฟเราใส่เลยเนี่ยซัดเลยเปี้ยงอ่ะมีคนลงไปนอนแล้วหนึ่งคนเห็นนะนี่กลางโลกก่อนไม่มีทางนอนบอกเลยนี่ดูดิขนาดผมเวลยี่แปดไม่ได้ทำ up status เพิ่มนะผมยังเนี่ยยังสู้กับมันสูสีเลยเห็นปะเนี่ยดูดิผมฟันมันดับแล้วน่ะแทโอเขาลงไปนอนกองแล้วน่ะไอ้แทโอผมลงไปนอนเหมือนกันแล้ววะ
ไหวปะเนี่ย
ไหวสบายงงตรงที่ว่าแทโอเราไม่ฟันก่อนวะ
speed น้อยกว่าหรือเปล่า เอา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 
วัดกันที่ลีน่า <laughs> เอามาลีน่ายืนชนกันหน่อยมาลีน่าใครคือถึกกว่ากันมาวัดได้ไม่จบอะวันเนี้ย
ไอ้
<laughs>
<laughs> ดูดิ ห้าร้อย สองร้อยเอ้ย มันตีแรงกว่ามึงนะ
ไม่เป็นไรผมถึกกว่าหายปะวะเฮ้ยนี่คือต้องไปเวลมานะครับ
<laughs> นี่ไง อุ้ยอุ้ยติดขี้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันบล็อกดีนะ
delay ไป skill heal หมด
มัน มันมันมันไม่ฮิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายแต่ delay อยู่อะ <laughs> ตาย
อันนี้วิธีแก้คือหรือว่าโมโหไปอัพลีน่าก่อน